ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนาโมเดล บ้านม่วง หมู่ที่ 7 ตำบลหนองพวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน บ้านม่วงหมู่ที่ 7 ตำบลหนองพวง อำเภอพิมายเมื่อสมัยก่อน เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มและดอน บรรพบุรุษดั้งเดิมของคนบ้านม่วง ได้แยกตัวไปอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน เนื่องจากเกิดโรคหา คือโรคระบาดท้องเสีย และบรรพบุรุษที่แยกมาก็เป็นบ้านบุในปัจจุบัน เมื่อสมัยก่อน ชื่อหมู่บ้านม่วง หมู่ 11 ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมาย ได้แยกมาขึ้นเป็นอำเภอจักราช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 ณ ปัจจุบัน บ้านม่วงหมู่ที่ 7 ตำบลหนองพวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นหนึ่งใน 16 หมู่บ้านในตำบลหนองพวง มี 82 ครอบครัว ประชากรโดยรวม 442 คน มีพื้นที่อยู่อาศัยประมาณ 200 ไร่ พื้นที่ด้านการเกษตรประมาณ 2,215 ไร่ ประชากรในหมู่บ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำไร่ ปลูกผัก และเลี้ยงสัตว์ ภูมิประเทศเป็นที่ดอน ผู้นำหมู่บ้านมีดังนี้ 1. นายสมส่วนส่งพิมาย ผู้ใหญ่บ้าน 2. นายเลิศหนพิมาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 3. นางเวียงนาคพิมาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีการตั้งกลุ่มอาชีพเพื่อเป็นรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือนในช่วงฤดูแล้งดังนี้ 1. กลุ่มขนมไทย แรกเริ่มเดิมที นางสาวกุลวดีชำนาญหมอ หรือหน่อย เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการทำขนมอยู่แล้ว ต่อมาหน่อยได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา ในแผนกคหกรรม และนำความรู้ที่ได้มาสอนให้มารดาและคนในชุมชนได้ทำกัน จนสามารถตั้งเป็นกลุ่มขนมไทยบ้านม่วง ในปีพุทธศักราช 2544 ต่อมาได้ทำผลิตภัณฑ์ขนมกะหรี่ปั๊บ ส่งเข้าคัดสรรสินค้าโอท็อป ได้ผ่านการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมระดับ 3 ดาว ปี 2547 ในปี 2550 ได้ทำผลิตภัณฑ์ได้แก่ ขนมวุ้นมะพร้าว ขนมโรตีกรอบ ขนมตะโก้ ขนมบ้าบิ่น และที่ขาดไม่ได้คือขนมกะหรี่ปั๊บของน้องหน่อย ได้ร่วมกันทำจนกลุ่มผ่านกระบวนการคัดสรรผลิตภัณฑ์ไทย ขนมกะหรี่ปั๊บไส้สับปะรดระดับ 4 ดาว ปี 2552 จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จนทุกวันนี้แม่บ้านกลุ่มขนมไทยบ้านม่วงหมู่ที่ 7 ได้พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างดีอีกทางหนึ่ง ปัจจุบัน กลุ่มขนมไทยมีสมาชิก 20 ท่าน มีเงินทุนหมุนเวียน 40,000 บาท 2. กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอัดเม็ด ได้รับงบประมาณจัดซื้อเครื่องจากงบประมาณโครงการ SML ปีพุทธศักราช 2549 เป็นจำนวนเงิน 130,000 บาท ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากพัฒนาสังคมหน่วยที่ 20 จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัสดุถังหมักจำนวนเงิน 10,000 บาท งบจากการจัดสรรผลกำไรกองทุนหมู่บ้านจำนวน 7,000 บาท เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 130 คน มีเงินหุ้น 12,500 บาท และมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 72,000 บาท ได้รับรองมาตรฐานเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2552 ปัจจุบันจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอัดเม็ด ให้กับกลุ่มกองทุนปุ๋ยประชารัฐในตำบล ในเขตอำเภอพิมาย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปากช่อง อำเภอโนนสูง และอำเภอห้วยแถลง 3. กลุ่มทอเสื่อยกลาย นำต้นกก แฮวหมู จันทบูร ลังกา และไหล ที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลอง มาทอเป็นเสื่อ เพื่อสำหรับใช้ในครัวเรือน โดยทอกับกี่ที่นั่งกับพื้น ใช้คนในการทอ2คน ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ปี 2551 ศูนย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หน่วยที่ 20 จังหวัดนครราชสีมา ได้สนับสนุนงบประมาณการฝึกอบรมการทอเสื่อยกลาย ระยะเวลาการฝึกอบรม 99 วัน จำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านม่วงหมู่ที่ 7 บ้านใหม่ขามป้อมหมู่ที่ 1 และบ้านโคกโจมหมู่ที่ 12 หมู่บ้านละ 10 คน เข้าฝึกอบรมการทอเสื่อยกลาย จากนั้นชาวบ้านก็ได้มาประยุกต์กี่ทอเสื่อจากที่นั่งกับพื้น มาเป็นกี่ทอเสื่อแบบนั่งสูง โดยใช้คนทอเพียงคนเดียว ด้วยภูมิปัญญาเดิมที่มีอยู่แล้วทำให้ชาวบ้านม่วงรู้จักคิดค้นเสื่อลายใหม่ๆขึ้นอยู่เสมอ 4. กลุ่มดอกไม้สวรรค์ หลีดเทวดา ได้รับงบประมาณสนับสนุนเกี่ยวกับการอบรมการทำพวงหรีด จากศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 20 จังหวัดนครราชสีมา จัดทำเพื่อเป็นรายได้เสริม จำหน่ายให้กับญาติผู้เสียชีวิตในตำบล ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานอื่น ๆ ต่อมาบ้านม่วงได้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนา และได้รับงบประมาณจำนวน 45,000 บาท จากกรมพัฒนาชุมชน ในปีพุทธศักราช 2565 โดยดำเนินโครงการบนเนื้อที่ 1 ไร่ และสร้างฐานการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ ฐานคนเอาถ่าน ฐานคนหัวเห็ด รั้วกินได้ ไก่ไข่อารมณ์ดี เลี้ยงปลากินพืช เลี้ยงกบในกระชัง เลี้ยงปลาดุกในคลองไส้ไก่ ปลูกไม้ผลตามฤดูกาล ผักไฮโดรโปนิก ผักคอนโด ผักปลอดสารพิษ โรงอบไฮบริด จากผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนา ที่ประสบความสำเร็จจนเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้มีผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก เช่น คณะศึกษาดูงานจากประเทศกัมพูชา โดยการประสานงานของศูนย์พัฒนาชนบทผสมผสานจักราช ศูนย์มีชัย คณะศึกษาดูงานจากอำเภอต่างๆ และโรงเรียนในตำบล นอกจากนี้ บ้านม่วงยังได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมลดต้นทุนการผลิตข้าวรักโลก ในปีพุทธศักราช 2566 ได้ตั้งชื่อว่า ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านม่วง ได้รับงบประมาณจากกรมการข้าวจำนวน 3 ล้านบาท เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ 1. รถไถนาพร้อมอุปกรณ์จำนวน 1 คัน 2. รถเกี่ยวข้าวจำนวน 1 คัน 3. โรงสีข้าวขนาดกำลังผลิต 100 กิโลกรัมต่อ 1 ชั่วโมง 4. เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาอำเภอพิมาย ทั้งนี้ ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านม่วง ยังเป็นศูนย์อบรมฟื้นฟูศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ โครงการธกสอาสาเพื่อพัฒนาสังคม ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจักราช โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมในโครงการจำนวน 700 คน